ตัดท่อน้ำเลี้ยงของต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่ส่งมาจากรากด้านล่างแล้วนะครับเราจะใช้น้ำนะครับในถุงนะครับ นะครับเลี้ยงนะครับกิ่งที่อยู่ด้านบนนะครับเพื่อว่ารากจะได้ออกตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเราจะใส่น้ำลงไปนะครับและใช้ทำวิธีการตอนนะครับแบบน้ำนะครับ ดูนะครับเพื่อนๆเติมน้ำลงไปนะครับในถุงนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับและ เอฟ ซี ช่องวิถีไทย p.channel นะครับผมวันนี้ผมนะครับจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูวิธีการตอนนะครับอีกแบบหนึ่งนะครับตอนต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่อยู่ด้านหลังผมนะครับต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับต้นนี้นะครับที่ผมได้ทำคลิปไปแล้วนะครับหลายครั้งแล้วนะครับเป็นการนะครับขยายพันธุ์แบบต่างๆนะครับวันนี้นะครับเพื่อนๆผมจะพาเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับมาดูวิธีการตอนนะครับแบบใช้น้ำนะครับโดยที่ไม่ใช้ตุ้มตอนนะครับวิธีการตอนนะครับแบบใช้น้ำนะครับเราจะลดเวลาและลดนะครับเวลาในการลดน้ำนะครับตุ้มตอนนะครับวิธีการตอนแบบใช้น้ำนะครับออกรากเร็วด้วยนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆนะครับมาดูนะครับวิธีการตอนนะครับและ ต้นที่ผมหรือกิ่งที่ผมตอนไว้แล้วนะครับว่าออกรากมากขนาดไหนนะครับตามไปดูกันเลยครับเพื่อนๆกิ่งนะครับที่ผมใช้ตุ้มตอนนะครับแบบน้ำนะครับโดยที่ไม่ใช้นะครับตุ้มตอนแบบกาบมะพร้าวนะครับเพื่อนๆดูนะครับ ดูนะครับตอนไว้นะครับตอนนี้นะครับสองเดือนครึ่งแล้วนะครับผมจะใช้นะครับกิ่งใหญ่นะครับดูนะเพื่อนๆนะครับกิ่งใหญ่นะครับเราจะไม่รอการเจริญเติบโตนะครับของต้นนะครับเราจะใช้กิ่งใหญ่เลยนะครับเพื่อทำการขยายพันธุ์นะครับต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับวิธีการนะครับ ตอนแบบน้ำนะครับเพื่อนๆดูนะครับดูนะครับเพื่อนๆนะครับดูนะครับเนี่ยเพื่อนๆเข้ามาดูครับเนี่ยน้ำไหลนะครับเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับเนี่ยออกรากเยอะแล้วนะครับเพื่อนๆดูนะครับเนี่ยรากนะครับดูรากข้างในนะครับ ดูนะครับเนี่ย การใช้ตุ้มตอนนะครับแต่ว่าใช้ตอนแบบน้ำนะครับเพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปนะครับผมจะมานะครับมาเปิดถุงนะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวมาเปิดถุงนะครับว่ารากออกมากขนาดไหนนะครับสองเดือนประมาณสองเดือนครึ่งนะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการตอนนะครับแบบใช้น้ำกันนะครับใช้น้ำนะครับแทนตุ้มตอนแบบใช้กาบมะพร้าวนะครับเพื่อนๆตามไปดูกันเลยนะนะครับผม ครับเพื่อนๆผมนะครับจะใช้นะครับกิ่งตอนนะครับดูนะครับเนี่ยกิ่งตอนนะครับ ขนาดใหญ่หน่อยนะครับเพื่อนๆนะขนาดใหญ่หน่อยนะครับเพราะว่าเราจะลดนะครับเวลาในการปลูกนะครับหรือว่าการขยายพันธุ์นะครับเพื่อนๆดูนะครับกิ่งตอนนะครับจะแล้วนะครับจะเราจะใช้นะครับกิ่งตอนที่มีขนาดนะครับแก่นะครับดูนะครับดูนะครับกิ่งจะสีนะครับออกน้ำตาลนะครับเพื่อนๆดูนะครับจะออกรากง่ายนะครับเพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการ ตอนนะครับแบบน้ำนะครับต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่กันเลยครับเพื่อนๆ นะครับหนามนะครับเนี่ยเพื่อนๆระวังนะครับเราตัดกอกก่อนนะครับเนี่ยเพื่อนๆนะหนามนะครับต้องระวังนะครับต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับหนามเยอะนะครับ ต้องระวังนะครับ หนามของเขานะครับคมมากนะครับ ดูนะครับกิ่งแบบนี้นะครับเราจะทำการควั่นนะครับเพื่อนๆนะเราจะทำการควั่นนะครับ ดูนะครับเพื่อนๆดูนะครับ ทำการควั่นให้รอบนะครับเหมือนการตอนทั่วไปนะครับเพื่อนๆดูนะครับ แต่ว่าวิธีการนี้นะครับเราจะใช้นะครับตอนนะครับ ต้นต้นไม้ต่างๆนะครับ ดูนะครับ ควันนะครับเพื่อนๆควันให้รอบนะครับ เพื่อเพื่ออะไรนะครับเพื่อนๆเพื่อตัดท่อน้ำเลี้ยงนะครับเพื่อนๆนะ จากนะครับจากโคนต้นนะครับ ขึ้นมาสู่กิ่งนะครับ ตัดนะครับตัดตัดทางน้ำนะครับเพื่อไม่ให้น้ำเลี้ยงนะครับจากโคนต้นนะครับขึ้นมาสู่กิ่งนะครับเรานะครับจะได้ จะได้นะครับให้รากของเขานะครับออกตรงนี้นะครับเพื่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะปอกนะครับเพื่อนนะครับเนี่ย ปอกเปลือกนะครับของต้นมะม่วงหาวหน้าโหออกนะครับเนี่ยเพื่อนๆนะครับปอกง่ายนะครับเพื่อนนะ เนี่ยนะครับ เราต้องขูดออกให้หมดนะครับเพื่อนๆนะเยื่อนะครับเพราะว่าท่อน้ำเลี้ยงนะครับหรือว่าน้ำเลี้ยงนะครับจากโคนต้นนะครับจะได้นะครับไม่ไม่ขึ้นมาสู่กิ่งด้านบนนะครับ ดูนะครับ ขูดให้หมดนะครับเหมือนการตอนทั่วไปนะครับเพื่อนนะ ขูดให้หมดนะครับเยื่อทั้งหลายนะครับ เนี่ยนะครับ ขูดให้หมดเลยนะครับ ดูนะครับ หลังจากเราขูดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนนะ เรานะครับจะบากนะครับบากกิ่งเข้าไปนะครับ เพื่อให้ถึงนะครับ ท่อน้ำเลี้ยงนะครับด้านในนะครับประมาณครึ่งนะครับประมาณครึ่งนะครับเนี่ย ประมาณครึ่งครึ่งกิ่งนะครับเพื่อนๆดูนะครับระวังมือนะครับเพื่อน ดูนะครับเนี่ยเราจะบากตรงนี้นะครับขึ้นไปนะครับ ครึ่งกิ่งนะครับ กิ่งมะม่วงหาวมะนาวโห่จะแข็งนิดนึงนะครับเพื่อน กดนะครับกดแรงๆหน่อยนะครับ บากเข้าไปประมาณนะครับระวังจะขาดนะครับอ่าระวังกิ่งขาดนะครับเพื่อนนะ บากเข้าไปประมาณหนึ่งนิ้วนะครับเพื่อน แต่ให้กิ่งขาดนะครับเพื่อนนะ บากเข้าไปนะครับประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ ดูนะครับเพื่อนเนี่ย ดูนะครับเนี่ย ดูนะครับประมาณหนึ่งนิ้วนะครับเพื่อนดูนะครับเนี่ยประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ ดูนะครับเพื่อนหนึ่งนิ้วนะครับหลังจากนั้นนะครับเนี่ย เรานะครับจะนะครับเอาดึงเอามีดนะครับออกนะครับเพื่อนๆดูนะเนี่ย เราจะบากเข้าไปแบบนี้นะครับประมาณครึ่งกิ่งนะครับเนี่ยแต่อย่าให้ขาดนะครับเพื่อนนะ ดูนะครับ กิ่งที่เราบากนะครับเพื่อนๆเนี่ยบากเข้าไปนะครับรากของเขานะครับจะออกจนช่วงนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยออกจนช่วงนี้นะครับเนี่ยเนี่ยช่วงนี้นะครับเนี่ยเพื่อนๆนะ หลังจากที่เราบากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรานะครับจะนำถุงนะครับเพื่อนๆเนี่ยถุงพลาสติกนะครับถุงแกงทั่วๆไปนะครับเนี่ย ถุงร้อนนะครับ มาซ้อนกันนะครับสองชั้นนะครับเพื่ออะไรวะเพื่อนเพื่อนๆเวลาเราใส่น้ำไปนะครับเผื่อถุงใบนอกรั่วหรือถุงใบในรั่วนะครับก็ยังเหลือถุงอีกใบเนี่ยครับเพื่อนะครับจะให้น้ำนะครับไปเลี้ยงนะครับไปเลี้ยงตอนช่วงนี้นะครับเพราะเราตัดท่อน้ำเลี้ยงแล้วนะครับเนี่ย ตัดท่อน้ำเลี้ยงของต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่ส่งมาจากรากด้านล่างแล้วนะครับเราจะใช้น้ำนะครับในถุงนะครับ นะครับเลี้ยงนะครับกิ่งที่อยู่ด้านบนนะครับเพื่อว่ารากจะได้ออกตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเราจะใส่น้ำลงไปนะครับและใช้ทำวิธีการตอนนะครับแบบน้ำนะครับ ดูนะครับเพื่อนๆเติมน้ำลงไปนะครับในถุงนะครับ นะครับเติมให้ให้ให้เยอะๆนะครับเพื่อนเดี๋ยวเราจะได้เสียบเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะเสียบเข้าไปนะเพื่อนๆนะ เราจะนำถุงนะครับเนี่ยนะครับเสียบเข้าไปนะครับเพื่อให้นะครับน้ำตรงนี้นะเพื่อนอ่ะน้ำนะครับ น้ำตรงนี้นะครับขึ้นไปอยู่ตรงตรงนี้นะครับเพื่อว่าจะได้ไปเลี้ยงนะครับกิ่งตรงนี้นะครับเพื่อนๆกิ่งนะครับจะได้ดูดน้ำนะครับจากในถุงนะครับขึ้นไปเลี้ยงกิ่งด้านบนนะครับนะครับนะรากจะได้ออกตรงนี้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าเราตัดท่อน้ำเลี้ยงนะครับจากด้านล่างจากต้นด้านล่างขึ้นมาแล้วนะครับ ดูนะครับเพื่อนดูนะครับเนี่ยเสียบเข้าไปนะครับเพื่อนดูครับเนี่ย ดูนะครับเนี่ยนะครับเอาถุงเสียบเข้าไปนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เสียบเข้าไปนะครับแต่ตอนนี้นะครับน้ำยังไม่พอนะครับเพื่อนเดี๋ยวเราจะเติมน้ำอีกนะครับ ครับเดี๋ยวเติมน้ำให้เยอะนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับเนี่ยเสร็จแล้วนะครับเราจะห่อนะครับห่อถุงนะครับเพื่อนนะ ห่อถุงตรงนี้นะครับ ให้น้ำนะครับ นี่นะครับ ให้น้ำนะครับอยู่นะครับ อยู่ระหว่างนะครับ ตรงที่เราได้บากเข้าไปนะครับหลังจากนั้นนะครับเราจะมัดนะครับ มัดถุงนะครับเพื่อนๆมัดให้แน่นเลยนะครับ มัดถุงให้แน่นเลยนะครับ ดูนะครับ เรานะครับจะไม่ไม่ใช้ตุ้มตอนแบบมะพร้าวนะครับกาบมะพร้าวนะครับเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องรดน้ำนะครับเผื่อว่าเราลืมนะครับเพราะว่าตุ้มตอนนะครับถ้าเกิดว่าเรา เราลืมเราลืมรดน้ำนะครับตุ้มตอนนะครับที่เป็นกาบมะพร้าวจะแห้งนะครับก็จะติดรากยากนะครับแต่ว่าอันนี้นะครับเราไม่ต้องรดน้ำเลยนะครับเราใช้น้ำนะครับเป็นตัวนะครับทำให้รากนะครับออกได้ไวนะครับเพื่อนๆดูนะครับเนี่ย รัดให้แน่นนะครับเพื่อนๆนะ รัดให้แน่นเลยครับ ดูนะครับการการลูดนะครับ นะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะครับ การตอนนะครับแบบน้ำนะครับ โดยที่ไม่ใช้ตุ้มตอนนะครับลดนะครับเวลานะครับในการนะครับเราจะต้องมาลดน้ำนะครับ หรือว่าลืมลืมลดน้ำนะครับ กิ่งนะครับ ตรงที่เราได้ตอนไว้นะครับ ก็ไม่แห้งนะครับเพื่อนๆและออกรากเร็วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูนะครับ ไปดูผลงานนะครับ ที่ผมได้ทำไว้ประมาณสองเดือนครึ่งแล้วนะครับ ว่ารากนะครับ ตรงที่ตรงเป็นที่ตรงตุ้มตอนตรงนี้นะครับ ที่ใช้น้ำนะครับ ว่าออกรากเยอะขนาดไหนนะครับ ตามไปดูกันเลยครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับว่ารากนะครับ ออกเยอะมากและมากขนาดไหนนะครับเพราะเมื่อกี้ตอนที่ถ่ายไปช่วงแรกนะครับ เราเห็นโดยที่ไม่ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่ารากออกเยอะขนาดไหนแล้วนะครับ เพื่อนๆเดี๋ยวเรามาแกะถุงดูกันเลยครับ เดี๋ยวดูนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาแกะถุงดูกันเลยครับ เดี๋ยวเราต้องเอ่อแกะให้ดีหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เอ่อได้ชำไว้อีกนะครับ ประมาณครึ่งเดือนนะครับ ถึงจะมาตัดกิ่งนี้ออกนะครับเพื่อนๆดูนะครับ ดูนะครับเพื่อนๆดูซูมเข้ามานะครับ ดูนะครับนะครับ รากออกเยอะแล้วนะครับเพื่อนๆดูนะครับเนี่ยดูนะครับ ดูนะครับออกเยอะแล้วนะครับเพื่อนๆนะดูนะครับเนี่ย ดูนะครับซูมเข้าไปในถุงนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราจะห่อเข้าไปใหม่นะครับเพื่อนๆดูนะครับเนี่ย รากออกเยอะแล้วนะครับ นะประมาณสองเดือนครึ่งนะครับเพื่อนๆ แล้วแต่นะครับความสมบูรณ์นะครับของกิ่งตอนนะครับเพื่อนๆ ดูนะครับ ดูนะครับเนี่ย ประสบความสำเร็จนะครับเพื่อนๆนำไปใช้นะครับ นำไป ทำนะครับหรือว่านำไปตอนได้นะครับในบ้านของเพื่อนถ้ามีต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับที่ต้นใหญ่ๆนะครับเพื่อนๆดูนะครับ นะครับเป็นวิธีการขยายพันธุ์อีกแบบหนึ่งนะครับการตอนแบบน้ำนะครับโดยที่ไม่ใช้ตุ้มตอนนะครับแบบกาบมะพร้าวนะครับเพื่อนๆนะ ครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับถ้ามีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับนำไปต่อยอดในชีวิตประจำวันของเพื่อนๆได้นะครับครับผมคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับจากวิถีไทย p.channel นะครับแล้วก็ฝากคลิปต่อไปด้วยนะครับเราจะได้มาชมวิธีการนะครับ การขยายพันธุ์ต้นไม้ต่างๆนะครับขอบคุณมากนะครับจากวิถีไทย p.channel ครับผม